เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คาเฟ่ของพี่ก้าวสควีดนะครับผมก็เรากำลังเตรียมตัวเตรียมรถไปเชียงใหม่กันนะครับผมไปงานคาเฟอีนของ Idemitsu กันนะครับนานๆทีจะได้กลับเชียงใหม่บ้านเกิดสักทีนะครับหลังจากที่เรามาอยู่รังสิตได้ระยะหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีงานใหญ่นะครับที่พวกพืชสวนโลกเชียงใหม่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเราได้ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมนะก็มีพี่ก้าวสควีดพร้อมแล้ว
รอติดตามได้เลย
ใช่
เพราะว่าทริปนี้น่าจะ ง่วงแน่นอน
ใช่แล้วเราจะต้องอาจจะแบบ
นอนน้อยมากเลยทริปเนี้ย
ใช่ไหมผมก็ว่าตื่นเต้นอ่ะผมนอนไม่หลับเลยนะเว้ยคุณผู้ชมจริงๆนอนแม่งไม่หลับเลยว่าแบบอาจจะแบบ
ใช่
คอตกคอพับเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวยังไงเตรียมตัวรอดูกันครับก็เดี๋ยวดูเรื่อยๆกันก็ได้พี่ตอนนี้4:30พี่
ตอนนี้ เวลา 4:30คิดว่าจะถึงเชียงใหม่เมื่อไหร่
ถ้าเราตีนผีก็สักประมาณตี 4ตี 5แต่ถ้าเราแบบชิวๆก็สัก6
ชิวๆ
โมง 6 โมง 7 โมงอะไรเงี้ยพี่
6 โมงแล้ว เดี๋ยวไปคอหักในรถเรา
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าเราจะได้หรือเปล่าแต่นี่แน่ตอนนี้เราไปกับใครครับพี่
พี่เต้ครับ
โอเคพี่เต้เอาแจ๊ส GT เอ้ย G ทุย GK มาเราไปลุยกันดีกว่าป่ะแล้วเจอกันครับแล้วระหว่างทางเราจะเป็นยังไง
Later.
เราเตรียมตัวจะขึ้นรถไปนะครับเราไป GK ของพี่เต้เนาะ เรา ค่อยๆหาก็ได้พี่ ดูน้องไม่ต้อนรับแขกเลยอ่ะ ครับพี่ ฮะ
ไหนพี่ขอเอาของแป๊บนึง
โอเคครับได้เลย จ้า เฟียวฟ้ามะพร้าวแก้ว พี่สวัสดีครับ วาย เราเตรียมของ แล้วรอ พี่ก้าวเขา ขึ้นรถนะครับผมเดี๋ยวเราได้ขึ้นรถไปกัน นี่รถพี่เต้ก็ เป็น GK นะ GK Hybrid เหรอ เขาเป็นกระจัง RS เฮ้ย MC เดี๋ยวต้องมารีวิวแล้วโคตรสวยจัด fitment โคตรสวยแล้วคุณผู้ชมดูดิ ว้าวซ่า คันนั้นเป็น TA 22นะนู้นนี่หูนี่เยอะเลยนั่นก็ ER 34 Cefiro นะฮะ ว้าวซ่าไปลุยโลดกัน ได้เลยพี่ ไปครับพี่เต้
ลองขึ้นก่อนสิ
ได้พี่ไม่มีปัญหาครับ <laughs> ชึบ เดี๋ยวต้องปรับ camber ป่ะพี่เอ้ยไม่ใช่ camber ดิปรับความแข็งโช้ค ตอนนี้ออกเดินทางแล้วนะฮะ
แต่ พูดถึ
ถ้าเกิดขายของก็ต้องโดนจับอยู่
นี่ไงพี่เต้ก็เอาล้อสปูนถอดไปวางขายดิพี่เผื่อมีคนซื้อนะ พี่เต้รู้เปล่าผมไปบุรีรัมย์อ่ะผมนั่งกับกองยางอ่ะพี่ยางใส่หลังกระบะไม่พอต้องมาใส่ในรถแล้วผมก็ขดตัวอยู่ข้างยาง
นิ่มมันดิ
โอ้โห
แต่มันจะมีกลิ่นติดตัวนะ
โอ้โหพี่เหมือนแบบว่า <laughs> ดมกลิ่นยางอ่ะแล้วยางแบบยางใช้แล้วอ่ะ
มันจะมีกลิ่นใหม่ๆเลย
ใช่ ขยี้ใหญ่เลยนะครับ
<laughs> ว้าวเลย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับกลับบ้านเกิดมาแล้ว และในที่สุดผมก็ได้เจอกับยอดรักของผมเหมือนเดิมแล้ว เยลโล ก็กลับมาหาน้องแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอาน้องไป ล้างรถก่อนนะครับว่า จะได้แบบเอี่ยมๆเพราะโดยรวมก็คือแบบสภาพก็โอเคอยู่นะคือมีฝุ่นนิดหน่อยครับผมแต่คือโดยรวมมันเงาอะไรอยู่ละ เหลือแค่เก็บนิดๆหน่อยๆครับผมเราก็จะไปงานคาเฟอีนกันนะครับผมเจอกันเดี๋ยวไปล้างก่อน เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่บ้านแฟนลืมบอกไปว่าตอนนี้ผมอยู่บ้านแฟนผมนะครับก็ เดี๋ยวผมให้แฟนผมพาไปส่งที่พวก car care นะครับ car care แถวบ้านแหละถูกๆครับเราไม่เน้นแบบพวกแบบโอ้โหเวอร์วังราคาเวอร์วังขัดเคลือบอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆขับไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปส่งแฟนผมเขาทำแผลอยู่ ขับมอเตอร์ไซค์แล้วลดลงนะฮะพอเกินพิกัดนั่นเองนะคุณผู้ชมโคตรเท่ครับ อุ้ยเหี้ย ถอยมาสักขนาดนี้ เรามาจอดรอที่รักผมกันนะครับ ออกจากบ้านมาแล้วนะครับ ขับแจ๊สนะฮะ GD ตัวแรก ไม่สิตัว Minor Change ครับตัว VTEC นะ แถวบ้านรถก็ค่อนข้างเยอะเลย ต้องค่อยๆให้นางอันนี้ไปนะครับ ความรู้สึกคือไม่ได้ขับนานมากคุณผู้ชมคือแบบแทบลืม feel ไปแล้วว่าขับรถตัวเองเป็นยังไงฮะแล้วก็แบบ ชินไม่ชินกับการระยะปล่อยคลัตช์แล้วอะแต่ก็พอขับได้อยู่นะฮะเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ผมไปรังสิตนี่คือ ไม่ได้แบบแตะเนื้อแตะรถอะไรเลยนะฮะ ที่มันเป็นรถช่วงล่างซิ่งๆของตัวเองอ่ะโหคือแบบ โหสุดๆเลยอะยากมาก เหมือนรถตัวเองกลายเป็นขับยากไปเลยครับว้าว เดี๋ยวไปล้างรถกันครับผมใกล้ถึงละ ลูกระนาดที่รักจึ๊บจึ๊บเอ้ยได้เว้ยคุณผู้ชม อันนี้ก็อยู่แค่เกียร์3เองนะเนี่ย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่ฮะล้างอาชีพ ถึงละ60 บาทเอง160 บาทไม่ใช่60 บาทโทษ มาถึงแล้วครับโอเค เราก็ฝากรถไว้ล้างเรียบร้อยนะครับผม ภารกิจต่อไป เราส่งสีภรรเย ทำแผล
ทำไม
สีภรรเยเราทำแผลนะครับเธอไปโดนอะไรมาที่แขนนะเล่าให้ฟังหน่อย
ลดลงไง
แต่ที่แน่ๆ
แต่หัวฉันเหี้ยมากเลย <laughs> เหี้ยหน่อยได้ไหม
เอาหน่าไม่เป็นไรหรอก
ทำไม
เธอเติมน้ำมันก่อนไหม
เติมก็ได้
เติมเท่าไหร่ดี
เอ๊ะฉันลงไปปุ๊บแม่งมองกันทั้งร้านเลยนะ
แน่นอนเธอสวย เธอสวย
ฉันไม่ได้แต่งหน้า
ทุกนาทีที่เคยสัมผัส ไทยอินแบบเนียน อุ้ยโทษ รถเกียร์โถเร็วๆนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เร็วๆนี้ก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้เห็นผมเอา แจ๊ส GD คันนี้ไปแต่งนะครับผม เพราะว่าขออนุญาตจากมนุษย์เมีย อนุญาตไหม นี่ สวรรค์นะครับสวรรค์ใครได้แฟนอย่างนี้รักษาเขาไว้ดีๆนะครับคุณผู้ชม
อยากได้หวี
อะไรนะ
อยากได้หวี
จะได้วีอ่ะ มือ ป่ะ เราไปทำภารกิจส่งมนุษย์แฟนทำธุระสักครู่นะครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันต่อเนาะตอนที่ล้างรถเสร็จนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปงานคาเฟอีนกันนะครับผมตอนนี้
ยัง
ไปเลยเราไปแล้ว
ไปแต่งตัวก่อน
ไปเลยไปเลยไม่รอแล้ว โอเคโอเค <laughs> โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานนะตอนนี้ผมไปล้างน้องม่อนเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปงานคาเฟอีนกันนะครับ
She want me to lock it down, but I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me if I can slow it down, cause it's coming too fast for me. Baby, don't try it, just stop it. You should know that I got options. I be fly like I live in the cockpit. Mess around with the money, get drop kicked. Only one in the city to pop quick. Never cared about being your top 10. Got a house in the hills, can you top this? I came from where them boys leave you topless and get crazy around here in my section. All of my ops get to stepping. Know how long I had prayed for these blessings? Took my L's and turned them to lessons. I go take it, I'm not in the begging. If I'm breaking bread, it's only with the brethren. I need the top, cause that's where I'm heading. Yeah, she want me to lock it down, but I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me if I can slow it down, cause it's coming too fast for me. I came up from the bottom, now look at me now, they mad at me. I cannot slow it down, cause it's coming too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me if I can slow it down, cause it's coming too fast for me. Yeah, ooh. I'm moving faster than lightning. I can't close on my eyes, too exciting. It's the fruit of what you get for trying. Don't be selling no more, I'm just buying. I got two of everything that you eyeing. Put my boots on and turn to a giant. This is fact, ain't no fictional writing. If I want to, I go right into hiding. Me and my lady somewhere on the island. I came up in a war zone where it's violent. Either end up a victim or a tyrant. Nobody did it like this. Nobody ever. Told myself it would get better. Wrote it and meant every letter. Now we flood the city, it's never been wetter. She want me to lock it down, but I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me if I can slow it down, cause it's coming too fast for me. I came up from the bottom, now look at me now, they mad at me. I cannot slow it down, cause it's coming too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me if I can slow it down, cause it's coming too fast for me.
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในงาน Car Coffee นะไม่ใช่ Car Coffee ดิงานคาเฟอีนนะครับผมก็เรามาอยู่ในโซนของโซนล็อตแรกก็ข้างหลังนี่จะเป็นแบบพวก เขาเรียกว่าไงอะโซนขายของอะไรพวกนี้ครับแล้วนี่ รถท่านประธานโก้โคตรสวยเลยคุณผู้ชมดูดิ ว้าว นี่ครับ อันนี้ Evo 4 ของท่านประธานนะแล้วก็ Evo 5ดิ อันนี้ก็ที่เห็นอยู่ก็ Evo 5 ท่านประธานโก้นะครับแล้วก็นี่ก็ Skyline 32ก็ซิล่า นี่แล้วก็ส่วนคันนี้ Porsche นะครับ ไอตัวนี้เป็นของ Infinitemedia นะครับผมนี่บูธก็อยู่ตรงนี้ นะครับ <laughs> อันนี้ก็โซนนี้ อ๋อเนี่ยโซนนี้โซนเดียวกันเลยเว้ยคุณผู้ชมตรงๆนะนี่อันนี้โซนของพี่เบียร์ Raceboyz ฮะ ก็สดนี่ตรงนี้ผมมีอะไรนำเสนอมาคุณผู้ชมนี่ S2000 ครับ S2000 K20 Turbo หรือ K24 นะน่าจะ K24 Turbo นะคุณผู้ชมดู
2,000 years later.
ครับตอนนี้เราอยู่ในโซนของ งานนะครับผมก็เท่าที่ผมมายังไม่ได้อัปเดตให้คุณผู้ชมฟังเลยว่าตั้งแต่ตอนเข้ามามันมีรถเยอะอะไรบ้างครับเพราะผมก็มัวแต่ถ่ายรูปแล้วก็เอาแฟนไปซื้อของนะครับผมเพราะว่าร้อนมากบรรยากาศวันนี้ร้อนมากนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ก้าวสควีดนะครับผมเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ให้พี่ก้าวพา interview หน่อยว่าวันนี้
พาทัวร์
พาทัวร์ว่าวันนี้มีรถอะไรแปลกๆจากของสำนักไหนมาบ้างดีกว่าแต่เอาหลักๆคือเราจะพาไปชมรถดีกว่าคุณผู้ชม
ได้ คือตอนนี้คือ
พี่แมว
ยูทูบเบอร์เขากำลังขึ้นไปอยู่
พี่แมวไลฟ์สไตล์ครับเป็น
ข้างหน้า
ใช่ตรงหน้างานเลย
fashionista ตัวจริงเจ้าของอู่นะ
ใช่คือเมาส์มอยตามภาษาส่วนเดี๋ยวเรามาถ่าย
ฮอนด้าที่นี่ใช่ไหม
vlog กันดีกว่า
ได้เราเป็นพวก ชิวๆครับผมในเมื่อแสงหมดเราก็มา
ก็ โซนแรกนะครับโซนแรกที่เห็นกันเลยเนี่ยก็คือเป็นโซน
ที่ ครับ
Honda ของพี่ซุปกาลาดบายซุปเนาะ
นี่คุณผู้ชม
ก็คือขนรถจาก กรุงเทพขึ้นเทรลเลอร์มา2คันเพื่อมาโชว์ที่งานนี้
ช่วงนี้พี่ไอพี่
ก่อนอื่นเลยผมขอบอกนะว่างานนี้คืองาน
โห
มึงถามตัวเจียน
Carfeine CNX ครับ เป็นงาน car meet ครั้งที่2ของที่เชียงใหม่เนาะงานนี้
ใช่ใช่ฮะ
จัดโดยXO Autosport นะครับ
คลี
แล้วก็
นเสื้อขาวเกงยีนเสื้อรองเท้านี่
ทาง
mastermind
Infinite Media แล้วก็ทาง V Shop เชียงใหม่
เมื่อก่อน
ที่เป็น partner กันนะน่
หน้านี้เขาจะใส่แบบชอบ
นะ
าจะอย่างนั้น
เสื้อวง
อ๋อเผื่อหลายคนไม่รู้นะมันก็คล้ายๆอารมณ์แบบของ
อันนี้
Car Coffee ใช่ไหมพี่ก้าว
ใช่ครับแต่ว่าอันเนี้ยคือพี่คิดว่าน่าจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือแล้ว
ที่หนึ่งวอล
ใช่ใช่ เคยมีจัดอยู่ครั้งหนึ่งนะแล้วแต่นี่เป็นการครั้งที่สองนะฮะไปเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนไปดูข้างในพี่ว่าเดี๋ยวเราแวะดู Honda นิดนึงดีกว่าเพราะว่า
เราเลยพี่เอาใจสาย
พี่
VTEC หน่อย
ใช่เพราะว่าพี่ดูมาแล้วเนี่ยคือน่าสนใจหลายคันเลย
นึกว่าเป็นลูกค้าด้วย
จริงฮะใช่ใช่ใช่
แต่หารู้ไหมว่าเสื้อตัวหนึ่ง
ใช่อย่างคันนี้เจ้าของรถอยู่พอดีเลยพี่บอล
อ๋อนี่ไงพี่แนะนำไหม
ใช่คือคันนี้เคยถ่ายเป็นอัลบั้มเต็มของ Squeeze Photo ในเพจพี่ก็
ลูกค้าก็เดินผ่านอยู่ดี
นะ
คือคันนี้ไฮไลท์เลยคือ
คุณเชื่อไหม
Spoon ทั้งคัน
พี่แมว
อ๋อ นี่สุดยอดสุดยอดนี่
พิธีกรเดียว
สังเกตดูว่าคันนี้ signature คือจะมีลายเซ็นของเจ้าสำนักอยู่ทุกตำแหน่ง
มีบ้างแหละไลฟ์สไตล์พี่แต่ง
โอ้
ใช่
ตัว
นี่เอาตัวอย่างอาฝาปิดหัวเทียนนี่
แล้วก็ เคสก็เป็นของ Spoon นะเกียร์ก็เป็นของ
In trend ที่ความมอง
โอ้
Spoon หมดเลยคันนี้
มองในเรื่องรถอาชีพแล้วล่ะแต่ว่า
สุดยอดนี่ Spoon ทั้งลำ
เรื่องของ
ส่วนคันนี้คือ signature จะอยู่ที่ค้ำคาบิน
MomentRacing ครับของผมครับ
เพราะว่าค้ำคาบินตัวนี้จะมีแค่
อ๋อ
ไลฟ์สไตล์คุณ
3 อันในประเทศไทยที่ผลิตมา3อันทั่วโลก
ดูดีนะครับผมว่า
หรืออะไรสักอย่างเป็น
อ๋อ
limited edition มาก
ไม่เคยเห็นเขาใส่ขายาวอ่ะแล้วแต่รู้จักมาเนี่ยไม่เคย
โอ้โห
ใช่ครับ
เห็นใส่ขายาว
สุดอ่ะ
เจออยู่
ใช่
อันนี้คือ Spoon แท้ทั้งลำเลยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วก็ signature คันนี้เลยคือมีหูลาก Spoon
คล่องตัว
ที่
โอ้
คือกางเกงยีน
เคยถ่ายมา
นี่
ขายาวแล้วเอามาตัด
ใช่
ว้าวสุดอ่ะ
ตั้มชอบมาก แล้วตัดสั้นมากใช่
ก็เดี๋ยวขอแวะไปคุยกับเจ้าของมาแป๊บหนึ่ง
และตัดตูดใช่
ได้เลยได้เลยครับ
เจ้าของเดี๋ยวไม่ต้องถ่ายเจ้าของ
อ๋อได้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 
ครับสวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับคันนี้
วันนี้เก็บหรือยังครับ คือคุณเน้นสบาย
เคยจัดอัลบั้มของผมมาประมาณ2 ปีที่แล้ว
ใช่ครับใช่เป็นคนแรกเลยครับที่ได้จัดอัลบั้มคันนี้
ใช่ ก็คือ
อืม
พี่บอลจะเน้นเป็น Spoon ทั้งคันใช่ไหมครับ
ยุค 90
ใช่ครับคันนี้คอนเซ็ปต์ก็คือเป็น GG6 Spoon นะครับก็คือจะใช้ของแต่งเป็น Spoon complete car ทั้งคันเลยครับ
ครับผมแล้วก็พี่มีโปรเจกต์ใหม่ไหมตอนนี้ยังมีแบบโปรเจกต์ที่ยังไม่ได้ทำออกมา
มีครับแต่ขออุบไว้ก่อนครับ
อุบไว้ก่อนเดี๋ยว
เนื้อย่างอร่อยครับ
อ๋อครับผม
<laughs>
ก็เดี๋ยวไว้โปรเจกต์พี่บอลเสร็จเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาส
Nu Metal ใช่
ได้เลยครับ
ได้ครับผมฝาก
ได้ครับเดี๋ยวบอกเป็นคนแรกนะครับถ้าเกิดรถเสร็จเดี๋ยวให้มาถ่ายคนแรกเลยครับสเปซ
อ่า
ได้ครับขอบคุณมากครับ
คนนี้เขาก็เป็น
ขอบคุณมากครับผม
พี่บอล
ไอดอลผมในการ
เดี๋ยวย่างอร่อยไหมเอาเลยครับผมทานเรียบร้อยแล้วครับ
คุณก็ตีกลองเขาก็เป็นมือกลอง
ก็เดี๋ยวพาไปดูแบบว่า
กลองประกวด
เร็วๆไปเลย
ทั่วแหลงมา
ได้เลยพี่
ทีละคัน
speedrun เลย
ใช่
<laughs> นี่
คันนี้ก็เป็น body ยอดนิยม
ใช่
Civic EG ซึ่งพี่เองก็ขับ
ก็ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่ดี
Civic EG เหมือนกัน
ใช
ไลฟ์สไตล์ก็รถอยู่แล้วพี่ตั้มก็ต้องเป็นสาย
่ นี่
คันนี้
เรื่องรถแต่ว่าพี่ตั้มก็จะไม่ใช่รถจ๋า
คือเป็นรหัส
แต่ก็จะมีเรื่องของ
EJ1
อ๋อ
streetwear ด้วย
คือจะเป็น body เหมือน3ประตูนี่แหละแต่ว่าเป็น coupe
จักรยานนะเขาเยอะเลยสเก็ตบอร์ดสกูตเตอร์สกูตเตอร์
ซึ่งมีน้อยมากในไทย
อ๋อนี่ไงนี่แล้วหลายคนเคย
ใช่ไหมใช่จะรู้
ใช่
เห็นจากในหนังเรื่อง Fast
ไปนู่นไปหมด
Fast ใช่
ใช่ใช่นี่สีอย่างนี้เลยทำสีนี่เหมือนเลยเนี่ย
เพราะเขาชอบตีเองก็ได้เขาชอบอะไรที่มันแบบไม่เหมือนใคร
ใช่เหมือนทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ใช่
signature คือหางหลัง
โอ้อันนี้คือหางหลังอะไรพี่
แล้วจักรยานคุณนี่ยังไงคุณมันก็เป็นไลฟ์
ใช่หางหลังเนี้ยหายากมาก
เป็นหางหลังของอะไรครับเนี่ย
สไตล์คุณนะคุณชอบมากเลย
อันนี้พี่ไม่ทราบแต่ว่ารู้ว่าหายากมากๆ เพราะว่ามันเป็นหางหลังที่ใช้ในหนังเลยอะ
อ๋อ อ๋อเออจริงจริงคุณผู้ชมลองไปหาดูได้นะถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ตรงนี้อ่ะเผื่อเนียนๆนะเออเข้าท่าเข้าท่านี่
คันต่อไปก็เป็น
อันนี้
DC2 Integra ซึ่งตอนนี้คือ
DC2
เข้ารถ rare แล้ว น่าจะเป็นรถ rare โดยสมบูรณ์แล้วเพราะว่า
ใช่
ราคาในที่ผ่านมาเนี่ย กระโดดมากๆเป็นเท่าตัวเลย
โหใช่ทั้ง DC2 ทั้ง DC5 เลยนะครับ
ใช่ครับ
สุดๆเลยเนี่ย
คือ DC2 เนี่ย บอกไว้เขาบอกว่า DC2 เป็นรถที่ เขาเรียกว่าสมรรถนะคือ handling อ่ะมันดีมากดีที่สุดในรถขับหน้าแล้วอ่ะ
อืมใช่ใช่ นะครับเนี่ย DC2 นะครับผมนี่สองคันนี้ DC2
อันนี้เป็น Mugen
มีครอบครองกี่คัน
Mugen ทั้งคัน
เนาะพันมูเก้น
ใช่เป็นพาน Mugen ไฟยาวเหมือนกัน
อืม คันนี้ก็มูเก้นเนาะพี่เนาะ
คุณตั้งใจผมเรื่องดี
ใช่คันนี้ Mugen
ไอเดียพี่ครับนี่เขาบอกว่าเบาะตรงเนี้ยเป็นเบาะที่แพงใช่ป่ะ
แพงมากๆ เพราะว่าเบาะตัวนี้แล้วอ่ะมันคือ
จริงเหรอ
SR3 สีเหลืองเนี่ย มันจะอยู่ใน Honda Integra Type R เท่านั้น
อ๋ อ
DC2 Type R ซึ่งมีไม่กี่คันคือรหัสเครื่องก็เป็น 18CR ฝาดำเอ้ยฝาแดง
อ๋ออ๋อ เนี่ยผมเห็นในตลาดเขาขายกันแบบหลักล้านอ่ะใช่ไหมหรือเปล่าหลักแสนป่ะ
ตัวเนี้ยมีไม่ต่ำกว่า 350,000 แน่นอนตอนเนี้ย
โอ้โห
ใช่อารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรภายในเหลืองของ EG อะครับกระสอบเหลือง
อ๋อฮะ โหมูลค่าทั้งนั้น
คือถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปต้องขอโทษทีนะเพราะบางทีเราไม่ได้แม่นยำขนาดนั้นแต่ว่าอะไรที่รู้ก็จะบอกไปอะครับแต่ว่าถ้าผิดตรงไหนก็แก้ได้เบ้นบอกก็ได้ในคลิปใต้เม้น
ใช่ ใช่ฮะ
คันนี้คือ EK9 พี่ชอบมาก
นี่
อยากมีครอบครองนะแต่ว่าตอนนี้ราคาไปไกลมากแล้ว
จริงฮะสุดๆ
คันนี้ไฮไลท์เพราะว่าคันนี้เป็น EG เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่คันนี้เป็นไฮไลท์นะครับคันนี้เป็น EK9 ของทางตลาดไบซุปซึ่งพี่ซุปเป็นเจ้าของคันนี้ซึ่งคันนี้สิ่งที่พี่ชอบเลยคือเมื่อปีล่าสุดงานออโต้ซาลอนนะครับคันนี้ได้ไปจอดหน้าบูธของพี่โอ๊คขับแล้วแล้วก็คือเจ้าสำนักอ่ะเขามาเซ็นให้ทั้งคันเลยนะ
โห
ใช่คือเป็น Spoon complete เหมือนกัน
สุดยอดเลยนะเนี่ยประเมินค่าไม่ได้นะครับโอ้โหสุดยอด นี่อันนี้ก็คือคาราวาน EK9
ใช่
EK9 นะครับไทอา
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ FK8 รถแท้
จัดไปครับ
คันเดียวในประเทศ
โห
ของพี่จักรสุดจักรนะครับ
อ๋อลุยฮะ
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณมากวันนี้ไปได้เสื้อมาจาก Red Boy
นี่โอ้นี่
<laughs> Red Boy สปอนเซอร์มา
สุดๆเลยสุดจัดฮะ นี่เดี๋ยวผมขอนำเสนอคันนี้ก่อนคันซ้ายนี่เป็น FK 1.5 ของพี่แมว V Shop นะครับผมก็เป็นสปอนเซอร์งานนี้เนาะนี่แต่คันนี้เป็น
ใช่ครับ
1.5 นะครับ 1.5 เทอร์โบตัว RS นั่นแหละเนาะแต่ก็ทำ part นะครับทำ part Type R
เป็นเนี่ยคือตอนนี้มันเป็น body wide อ้วนแบบ FK8 ไม่พอคันนี้เป็น Spoon แท้ทั้งคันของ FK8
ใช่ใช่
คือหน้าหลัง wing ใช่หมดเลย
ใช่ครับเนี่ยสุดยอดมากเลยมา
คือก่อนหน้านี้wrap ลาย Spoon ตอนออกงานที่แล้วแต่ตอนนี้มาเจออีกทีก็คือเป็น
ใช่ใช่
clean เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับเก็บเนี้ยบเรียบร้อยแล้ว
คือถามว่าสวยทั้งสองแบบแต่แบบนี้คือแบบพี่ชอบมากโดยส่วนตัว
ใช่ ครับไปเดี๋ยวมาดู FK8 แท้หน่อยผมดูซิว่าแบบมาที่แม่จอดเปรียบเทียบดูเนี่ยเผื่อจะได้แบบดูแยกความเทียบแต่คือแบบเรามาดูแบบ part แท้กับของคันแท้นี่คือแบบไม่ค่อยต่างเลยอะพี่
อันนี้ ไม่ค่อยต่างแต่พี่ว่าสมรรถนะหรือภาย
มันคนละเรื่องเลยใช่ไหม
มันคนละเรื่องเลยใช่เพราะว่า
โอ้โห
FK8 แท้เนี่ยมันเป็นเครื่อง K24 Turbo อันนี้รหัสเครื่องพี่ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะใช่
อืม ใช่ฮะ
คือมาโรงงานมาก็ไม่ต้องพูดถึงว่า300กว่ามีแน่นอนนี่เดี๋ยวพามาดูแบบงานไหนๆเราก็เดินมาแล้ว
ใช่ได้เลยพี่ลุยฮะ
ที่ชอบมากคันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยแหละคือ body เป็นEF บ้านเราเนี่ยแหละ EF 4ประตู
อ๋อ
ใช่แต่ว่าทำเป็น stance ซึ่ง signature เขาอะคืออยู่ที่ล้อพี่ชอบล้อเขามาก
โหนี่ โห
ล้อหล่อมาก
โหนี่เป็นล้อเนี่ยล้ออะไรนะอีโวป่ะพี่
ใช่ใช่เป็นล้อ EVO น่าจะเป็นล้อ EVO นะ
ใช่ใช่เหมือนนะเหมือนล้อแบบพวก Spoon ที่ล้อใส่
ใช่แล้วเป็น4 รูด้วย4รู100
อืม
น่าจะเป็นขอบ16น่าจะนะ
น่าจะ
เพราะว่า
ผมก็ว่าคล้ายๆใช่ไหมผมก็ว่ามิติใกล้เคียง
มันเท่ารถพี่เลย ใช่แต่ว่ารถพี่มันเป็นทรง Rotiform มีหมุดไง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็อยากได้รถตัวนี้ซึ่งอันนี้เขาใช้ซีรีส์ยางดึงอย่างพี่มันเป็นยางเต็มไงมันก็จะเป็นคนละแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่เพราะว่ายางอันนี้น่าจะเป็น185 195หรือเปล่า
ใช่เป็นยางเพื่อ คือออฟเฟตล้อมันน่าจะกว้างมากอย่างล้อน่าจะเป็นล้อกว้าง8กว้าง9 ประมาณนี้นะแล้วก็ใช้ยางที่ไม่หนามาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ใช้ปืนลมดึงมันออกมา
อ๋อเอ้ยสุดเลยนะป่ะอันนี้เดี๋ยวเราดูเรื่อยๆก็ได้ครับพี่อ่ะ
ใช่ เฮ้ย ตอนนี้เทรนกำลังมามากเลยนะ
เฮ้ย เออใช่ใช่ใช่นี่โชกุตันใช่ไหม
ใช่
โบโซ่
โบโซ
ใช่ใช่เนี่ยครับที่แบบว่าเราไปเห็นแบบตามงานต่าง
คือชอบ signature ของรถพวกนี้คือมันเป็นเอกลักษณ์ที่แบบว่า เฉพาะบุคคล ที่จะทำคือใจรักไม่พอนะ คือใจรักต้องกล้าทำเนี่ย
ๆใช่
ดูท่อดิ
โหนี่คุณผู้ชมดู
คือ มันเป็น signature ของแต่ละคนเขาอ่ะ
ใช่ฮะ
ดูนะ
นี่ท่อคือแบบแยงมาอย่างนี้เลย
เฮ้ย
คนละเรื่องเลย
เราวันตานาเบ้ที่เราชอบด้วย
นี่นี่นี่ นี่ไหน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 โหนี่นี่นี่
ใช่ไหม
ตรงรุ่นครับนี่น่าจะเป็นตัว K Speed นะงาน K Speed นี่ใช่แน่ๆเลย เพราะผมเคยเล็งไอ้ล้อเนี่ยใส่ในรถตัวเองอยู่แต่ก็เนี่ยคือมันตรงยุคตรงยุคตรงรุ่นด้วยค่อนข้างโอเคเลย
สวยมากนะคือ
สวยสวยสวย
เจ้าของบอกว่าขาย
ขายใช่ไหมพี่เจ้าของเคลแล้วว่าขาย เอาเจ้าของอยู่นู่นขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกคันหนึ่งพี่เป็นคนชอบรถโป่งแล้ว พอไปเจอคันนี้โดนใจ
เลยพี่
เป็นรถที่ราคามันขึ้นไปแล้วอ่ะ มันขึ้นไปแล้ว
โห ขึ้นแล้วลงยากไหมพี่
คือ ไม่น่าลงแล้วอ่ะ
สมัยนั้น
มันหาคือเดิมๆมันหายากอยู่แล้ว
โห
S4 อ่ะแต่ว่า
นี่คันนี้คุณผู้ชม
ใช่ แต่ว่าคันนี้คือมันเป็น part Rocket Bunny แล้วเป็นหน้าบอสด้วย
อ๋อนี่หน้าเรโทรจ๋าเลย
ใช่เป็นหน้าบอส
นี่ฮะ สวยมากสุดสวยมากสุดสวยจริง
รถที่มีทุกยุคทุกสมัย Cefiro
ๆรถซิ่ง รถซิ่งแห่งชาติ
ใช่ Cefiro แต่หน้าเป็น S15 คือทรงเนี้ยในยุคหนึ่งพี่ว่ามันเป็นรถที่แบบว่าแบบ
<laughs>
เดี๋ยวนี้คนมันเข้าถึง
เป็น signature อ่ะก็คือ
ใช่ใช่
หลายๆคนแล้วแต่คนชอบนะ มันจะมีทั้งหน้า
ฮะ
GTR R32 R34 มีหน้า Silvia S13 S15
อืม
ใช่ คือแล้วแต่คนเลย คือมันเป็นรถที่แบบว่าคลาสสิกตลอดกาล
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในวงการ
ใช่
drag วงการ drift วงการ circuit ซึ่งจะเห็นกันได้มากเลยนะ ในวงการ drag และก็วงการ drift
อืมใช่ฮะ
ใช่เพราะว่าพื้นฐาน body มันเป็น body ที่กว้างมาก
อืม
ใช่ มันก็เลยสามารถเอามาใช้แข่งโดยที่ไม่ต้องเสียดายมาก เพราะว่าในราคารถเนี่ยมันมีขายในไทยด้วยอะไรด้วย แต่ตอนนี้ก็ราคาขึ้นแล้ว
อืม
เรียบร้อย
โหสุดยอด <laughs> เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งครับ
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูโซนยูทูบเบอร์ดีกว่า เพราะว่าวันนี้ Infinite มีรถมาที่เพิ่งเปิดตัวไปเป็น 987
โห
987 O and New
ไป
คันแรกในประเทศ
สุดจัด
ใช่
ครับ
ไม่มีใครทำเลยนะ O and New
โหคือต้องใจรักด้วยป่ะพี่
ใช่คือ original ของ part ตัวเนี้ยถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ จะอยู่ใน 997 แต่อันนี้เป็น
อืม
987 เอามาทำซึ่งแบบสวยมาก
โห
บรรยากาศดีนะช่วงค่ำอ่ะคือก่อนหน้านี้ตอนเช้าที่พี่มามันร้อนมากเลย
อืม
ก่อนจะไป มันก็มีอะไรให้เราแบบต้องหยุดดูอ่ะ
ใช่พี่
รถพี่ชัด
นี่
รายการ Out of Control
ไม่ว่าจะบอก
สุดจัดนี่
นิสโม่
ที่พี่ชัดใช้
ใช่ใช่ฮะโอ้
ประเด็นมันทุกอย่าง
สวยนะ
สวยสวยจริงเป็นรถแคมป์
ปวดขี้
ถ้าอยากรู้ข้อมูลคันนี้เป็นยังไงไปดูที่พี่แบงค์StreetMetal รีวิวนะฮะ หลายปีแล้วป่ะ
แล้วก็ช่องพี่เขา
ใช่ Out of Control
Infinite Media
ใช่ครับรายการ
อันนี้ก็เป็น
Out of Control
รถของพี่ตูน
คือเหมือนกับว่า
XO Autosport
มัน
อ๋
เร็วยันเงาของเราเนี่ย
อ
เป็นของ
คือเขาบอกว่า EG เขา ถุงลมมันมีปัญหาก็เลยเอาคันนี้มา คือพลาดกันหลายรอบแล้วจะเอารถมาถ่ายคู่กันไม่เคยได้ถ่ายด้วยกันทักที
อ๋อ โอ้เสียดายมาก
ใช่เดี๋ยวมีโอกาสเจอเขาเดี๋ยวไปคุยไปสัมภาษณ์กับเขาดีกว่า
บางคนชอบไง ใช่ไหมบางคน
ได้เลยครับได้เลยคันนี้ที่พลาดไม่ได้เป็น Type R อีกคันหนึ่งใช่ไหมพี่
FK2
อ่า
เป็นเครื่อง K เหมือนกัน น่าจะเป็น K Turbo คันแรกเป็น K24 นะ
อ๋อ
FK2 ใช่
นี่
ไม่ดีไม่ได้
อันนี้ก็เป็นรถของพี่เชษฐ์ XO Autosport นะครับ
อ่า
ตอนนั้นผม